180 ปี ช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตอัลมอนด์ อัลมอนด์ semi ช็อกโกแลตสอดไส้อัลมอนด์ ชิโน่แปซิฟิกเทรดดิ้ง ชิโน่ สิงคโปร์ PTE Company ประเทศ สหรัฐอเมริกานนทีแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวาไปอยู่แถบนั้นหมดเลยนะ พวกโรงงานอุตสาหกรรมนะ พวกนี้จะรับพวกเอกชนเข้า เพราะว่าเอาไปเป็นแบบว่า ทำลูกจ้างบ้างอะไรบ้างใช่ปะ56มั้งให้หนาไปอันหนึ่งเป็นแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ย อย่างเงี้ย อัลมอนด์ช็อกโกแลต dark ช็อกโกแลต อัลมอนด์ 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 ขมไม่หวาน โอเคเลย น้ำตาล34 กรัมอะ พลังงาน480 กิโลแคลอรี่ เดินมาซื้อเนี่ย <laughs> หอม ใช้ได้เลยว่ะ มาห้าถึงจะได้ใช่ไหม มันตั้งแต่อยากให้ทำขายได้ไหมฮะ ของก็กากคิดเลยว่าซื้อมาจะคุ้มไหมชาวบ้านเหมือนกูเนี่ย ชาวบ้านไม่มีแดกอย่างกูเนี่ยไม่แดกเลย มันกล้าพูดหรอ เราบอกเลยให้ แม่เราเป็นคนที่ขายของไวมากไวมาก ไม่จริงค่ะ เผื่อรวยกว่านี้นะจะบอกให้ว่ารีบไปซื้อ ซื่อสัตย์สุจริตอะซื้อไปเถอะ ไม่ต้องไปนั่งดูเขาหรอกว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง เราเป็นคนที่ชอบฟังคำพูดคน ถ้าไม่เหมือนเราก็คัดออกไม่เหมือนเราก็คัดออกไม่เหมือนเราก็คัดออกไปเลย ไม่ยากอะไรแม่เราแต่งตัวเรียบร้อยถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วอาชีพที่ดำรงอยู่นะเป็นอาชีพที่ดีมาก ค้าขายแล้วชอบค้าขายนะ เข้าใจปะคะตุ จุ๊บจุ๊บ อะไรวะ เดี๋ยวแกไปมีเมียใหม่อ่ะ ฉันก็ง่อยแดกดิ ก็ใช่อะดิ ก็อะไรแกจะแต่งอ่ะ เมื่อไรแกจะเอาฉันอ่ะ เราอะ เราโมโหฉันอยู่ ซีเรียสแล้วเนี่ย เล่นเล่นแล้วเนี่ยเหงาแล้วเนี่ย <laughs> แต่ฉันมีอะไรเล่าให้แกฟังทั้งชีวิตเลย ถ้าฉันนินทาอะไรให้แกฟังแกอย่าไปด่ามันนะมันจะบอกให้ ไม่เหงาพอได้ยินใช่ไหม ไม่หรอก หลายปีแล้วได้ยินมาแต่รู้ตัวเองเมื่อปี มาถามแม่หลวงไป ต้องไปถามแม่หลวงภูมิพลดูว่า ลื่นมาทั้งชีวิตเป็นไงบ้าง อ่านใจแบบงงๆนะแม่หลวงอะชอบอ่านวนๆว่า ก็เหมือนแบบสันดานที่ข้าสลับมาด้วยอย่างเงี้ยเวลาไปอยู่กับคนมากๆอย่างเงี้ยสลับสันดานเขามาอย่างเงี้ย หมายถึงว่าวาระจิตสลับได้ใช่ไหมพูดได้ฟังได้ อ่านใจใช่ไหมล่ะนี่คงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไม่ก็อ่านใจในหลวง ไม่เหมือนกัน ไม่เข้าข้างในหลวงก็คัดออกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหาในอนาคตนะบอกไว้ก่อนเลย เข้าใจปะ ไอ้เนี่ยก็อยู่ได้พลเอกประยุทธ์เนี่ย ห่วงรอให้มันน้อยๆหน่อย ทำงานทำการบ้าง แล้วเรื่องเวลาจะทำอะไรก็พูดบ้าง เขาจะหาว่าเราดีไม่จริง โรงพยาบาลอะไปดูแล้วก็ตามด่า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 แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เอามาอวดบ้าง งบประมาณหลวงต้องเยอะตั้งแยะลงทุนไปอะ เหมือนกาแฟเข้มข้นนะเนี่ย ซึมรสชาติไวมาก เราพูดเรื่องคัตโตะอยู่นะ เข้าใจว่าตก กลัวจะขึ้นขาจะไม่ใช่หรอกกลัวหาได้ไม่ดีเท่านี้แล้วไงต้องรีบเลยเข้าใจไหม <laughs> แน่ใจว่าแน่ใจอะไรแล้ว แต่ฉันอายแกเป็นนักร้องอ่ะ เป็นกลัวเขามองฉันเป็นหมูอะดิแกเข้าใจปะฉันก็เป็นนักร้องได้ จริงเด็ก แต่ไม่ใช่นักร้องเกาหลีนะเข้าใจไหมแต่งตัวต้องค่อนข้างดีหน่อย น่าเกลียดเหรอ บ้ากลัวดีๆ